หิมะตกที่เมืองไทยทุกคนตอนเรามาเราไม่รู้ว่ามันจะมีทุกคน
ขวัญใจ
ยัยกับแก้มขวัญใจยัยกับแก้ม
ขวัญใจยัยกับแก้ม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับกับแก้มค่ะ
ขวัญใจค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่ไหนคะคุณขวัญ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ chocolateville ค่ะ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปถ่ายรูป เรามีทริคมาบอกค่ะว่าถ่ายรูปยังไงให้ดูผอม เพราะว่าถ้าเป็นเลื่อนดูไอจีพวกเราสองคนก็จะเห็นว่าพวกเราอะเหมือนหลอกหลอกโลก
จริงว่าแบบว่าทำไมตัวจริงอ้วนกว่าในรูปนะจ๊ะเพราะว่าเรามีมุมถ่ายรูปดีๆนั่นเอง
ใช่
ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ตรงกลาง chocolateville กันเลยดีกว่าค่ะ โดยจุดนี้นะคะ ชื่อจุดว่าสะพานน้อยคอยรักค่ะ ซึ่งขวัญจะใช้เทคนิคการหันข้างนะคะ เลือกข้างที่เรามั่นใจที่สุดค่ะ แล้วก็หันข้างให้กับกล้องไปเลยค่ะ จุดเช็คอินที่สอง นาฬิกาชมพู โดยจุดนี้นะคะ แก้มเขาจะเลือกใช้เทคนิคการนำแขนและมือมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ โดยจะปิดบังในส่วนที่เรารู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือว่าเอวค่ะ จุดที่สาม Little Princess Shop ค่ะ จุดนี้นะคะ ขวัญจะเลือกถ่ายแก้มแบบครึ่งตัวนะคะ เพราะว่าแก้มเนี่ยเขาจะมีท่อนล่างที่ใหญ่จะทำให้เขาไม่มั่นใจค่ะ เราก็จะถ่ายให้เพื่อนแบบครึ่งตัวนั่นเอง ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ และเทคนิคที่แก้มนะคะ ชอบถ่ายให้ขวัญก็คือ portrait ค่ะ เพราะขวัญเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจท่อนบนมากกว่าท่อนล่างนะคะ แก้มเขาก็จะหมุนหาแสงเรื่อยๆ จนทำให้ภาพนั้นเนี่ยออกมาดูดีที่สุดแบบนี้เลย
ถ่ายกันสองคนเนี่ย
เข้ามา
คือส่วนใหญ่ข้างนอกก็ถ่ายสวยนะคะ แต่ว่าข้างในก็จะมีหลาย ๆ มุมเยอะมากเลย
นี่ก็ลืมพกมาเหมือนกัน
เหงื่อเพื่อนแบบไม่ไหว คือเหงื่อแตกมากไม่ไหวเลย
มันร้อนมากค่ะนี่ขนาดเรามาตอนห้าโมงนะคะ
ร้อนไหมคะ
แป๊บเดียวเหงื่อไหลเหมือน
เหงื่อ
นี่เพิ่งจุดที่สามเองนะคะ ขวัญกับแก้มเนี่ยใช้เวลาในจุดนี้นานมากๆเลย เพราะว่าไม่ว่าจะข้างในหรือข้างนอกเนี่ย ก็ถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ สีมันพาสเทลน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ไปต่อกันดีกว่าค่ะกับจุดที่สี่ ร้านเก้าอี้สีขาว คือจริงๆไม่รู้หรอกนะคะว่าจุดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร แต่ว่าพอไปถึงแล้วอ่ะมันน่ารักมากๆ มันมีเก้าอี้สีขาวมาให้เราใช้เป็นพ็อปในการถ่ายรูปค่ะ หรือจะใช้เทคนิคนี้ค่ะ เอาสิ่งของที่เราเตรียมมานั่นก็คือกล้องฟิล์มค่ะ มาใช้เป็น prop นั่นเองค่ะ ปิดหน้าเข้าไปเลยจะได้ไม่อ้วน จุดเช็คอินที่ ห้า ค่ะ โซนม้าหมุน so cute มากๆเลยนะคะสำหรับจุดนี้ขวัญเลือกใช้เทคนิคการนำม้าหมุนเนี่ยแหละค่ะมาบังตัวนะคะ จะทำให้เราเนี่ยดูตัวเล็กลงไปมากๆเลยค่ะ
ทุกคนเราเจอแอร์แล้วหลังจากที่แบบว่าถ่ายมาแบบว่า หน้าเยิ้มหน้ามันแต่ว่าห้องน้ำของเขายังไงคะ
ปังปุริเย่วัตานาเบ้
มีแอร์นะ
ไอโกมาก
จริงข้างนอกคือร้อนมากขนาดนี่ก็คือจะจะหกโมงนะซับหน้าเติมหน้ากันไปจ้า
ห้าโมง
จุดเช็คอินที่ หก ปรากฏการณ์เมืองไทยหิมะตก
หิมะตกที่เมืองไทยทุกคน ไปดูกัน
My God เต็มหน้าแล้วจ้ะ เออแล้วมันอยู่บนหัวฉันตลอดไปหรือเปล่า ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
เพื่อนตู้เพื่อนตู้โฟมหิมะจ้ะ
เฮ้ยนี่ทำอะไรผิดล่ะคะเนี่ย
แต่ว่าอย่างน้อยเธอก็นี่นะ เธอก็ได้หิมะกลับบ้านนะ
ไปกระป๋อง
โอเคตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ แบบแดดเริ่มจะหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังสวยอยู่
ถ่ายได้อยู่
ใช่ที่เลย
ซึ่งที่นี่เราจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องหวานแล้วก็มาได้จะเปรี้ยวจะเค็มจะจี๊ดอะไรก็มาได้เพราะว่ามันมีหลายแบบหลายสไตล์หลายโซนมากซึ่งแบบว่า
หลายโซนใช่
เยอะ ต้องมาแล้วจ้ะพี่สา
จริงๆบริเวณนี้ก็เหมือนจะเป็นสวนอาหารซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าโต๊ะที่นั่งๆกันอยู่ก็จะเป็นคนที่มารับประทานอาหารกัน
จุดนี้นะคะเป็นจุดที่คนค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่เป็นพื้นที่โล่งทำให้เราถ่ายรูปออกมายังไงก็ติดคนก็เลยจะเลือกใช้เทคนิคการถ่ายแบบ portrait นะคะ จะทำให้ติดคนน้อยที่สุดค่ะ จุดเช็คอินที่ เจ็ด โซนปั๊มน้ำมัน โซนนี้นะคะ เมื่อเข้ามาใน chocolateville เราจะเห็นโซนนี้เป็นโซนแรกเลยค่ะ แต่เราเก็บไว้ถ่ายตอนท้ายๆ เพราะว่าเราอยากให้มันเย็น เนื่องจากเราจะใช้เทคนิคการอัดแฟลชนั่นเองค่ะ โดยเทคนิคนี้นะคะ จะทำให้เราได้ภาพที่มีมิติที่แตกต่างออกไป แล้วก็จะทำให้มันมีกลิ่นอายความเป็นฝรั่งนิดนึงค่ะ เหมาะกับโซนนี้มากๆเลยนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันดูค่ะ ภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงไปดูเลย จุดเช็คอินที่ แปด รถดอกไม้ค่ะ จุดนี้นะคะเป็นรถกระบะที่มีการบรรทุกดอกไม้ไว้เล็กๆ น่ารักมากๆ เราเก็บภาพมาฝากโดยใช้เทคนิคการเปิดแฟลชแบบ portrait เหมือนเดิมค่ะ
โอเค จะไปโซนสุดท้ายกันแล้วครับวันนี้ยมมากๆ เพราะว่าแดดจริงๆ ขนาดมาตอนแบบว่าเย็นๆแล้ว แต่ก็ยัง
เย็น เย็นจิตมากมาเย็นมากค่ะ
แต่จริงๆ วันนี้ก็ถือว่าได้ได้มาทันกิมมิคของเขาหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเออ
หิมะตก
หิมะตกนะคะ ที่เขาบอกว่าหิมะตกหน้าร้อนส่วนไฟก็กำลังจะไปกัน
ไฟ เออ มาดูกันว่ารูปเราจะออกมาสวยขนาดไหนจ๋าไปดูกันเลย
จุดเช็คอินที่ เก้า ไฮไลท์ยามค่ำคืน จุดนี้จะเป็นโซนสุดท้ายที่เราจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนจุดนี้เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะพามาเป็นจุดสุดท้ายที่จะไปดู เพราะว่าข้างในจะตกแต่งด้วยโคมไฟมากมายหลายสีเลยค่ะ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ รอจังหวะการถ่ายดีๆ จะได้สีที่สวยโดนใจแน่นอนค่ะ
นี่ไฟเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว มุมนี้น่าจะสวยนะ
และแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจที่เรามาสำหรับ vlog แรกนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ทริคดีๆนำไปปรับใช้กันนะคะ ทั้งการถ่ายรูปยังไงให้ดูแบบผอมกว่าตัวจริงนะคะ
ใช่ ก็ที่นี่ก็คือที่สุดท้ายตรงนี้เองเราอยู่ที่ไฟเนาะตรงนี้
ใช่
ร้อนมากที่สุดในโลก แต่ว่าก็
อย่าพลาดนะ
ไม่เป็นไรแต่เราต้องมาใช่
ไม่ควรพลาดเพราะว่าแบบว่าไฟมันก็จะช่วยให้แบบอะไรหลายอย่างมันดูนวลนัว
นวลนวลโนมูเร่นะจ๊ะ ก็ติดตามเราสองคนขวัญใจกับยายแก้มใสนะจ๊ะเออ
กับแก้มหรือเปล่า
I'm sorry
ขวัญใจกับยัยกับแก้ม
กับแก้มแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งที่ช่องของพวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า